สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิววิธี ลงringtoneใส่ไว้ในเครื่อง iPhone นะครับ ก็ไปลงที่ร้านมา แม่งคิด สามสามเพลงร้อย โคตรแพง แม่งไม่ออกอะไรเลย ก็เลยหาวิธีลงเองแม่งเลย ก็จะมาสอนวิธีลง นะครับ ก่อนอื่นเลยเราเราก็ต้อง สิ่งที่มีนะครับ ก็มีที่เราต้องเตรียมไว้ ก็คือ iTunes นะครับ ที่เราโหลดไว้ แล้วก็ ไฟล์เพลงที่เราต้องการจะโหลด มาดูวิธีการลงนะครับ ก่อนอื่นก็ไปที่เปิดที่เว็บไซต์นะครับ เว็บที่ผมใช้อยู่ตัวนี้ ผมใช้ตัว ตัว นี้นะครับ คัท เอ็ม พี สาม ดอท คอม สาเหตุที่ใช้ตัวนี้เพราะว่ามันรองรับตัวringtoneโดยตรงไปของ iPhone โดยตรงเลย ก็มาเริ่มกันเลย จะเป็นตัว ขึ้นมาแบบนี้นะ ให้เราเลือกที่ Open File ก่อน อันนี้ผมโหลดมาในเครื่องอยู่แล้วครับ เลือกมาสักเพลงหนึ่งเนาะ เอาเพลงไหนดี เอาเพลง Twenty Five เอา แล้วกันนะครับ อืม เอาเพลง Getty Cafe ดีกว่าครับ วันนี้ชอบ ก็ เลือกเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ กล้องอาจจะสั่นหน่อยเพราะว่าผมถือถ่าย โอเคแล้ว ต่อไป เราก็มาถึงวิธีตัด นะครับ เราก็เลือก ว่า จะเอาช่วงไหน เอาตั้งแต่เริ่มนะครับ โอเค เรากอครับ เอาตรงไหนเราก็กอไปเลย
ที่เรารู้ว่าต่างมี เรื่องของเรา มีใครแล้วของเรา
แล้วก็ลากตัวสีฟ้าครับ
มุ่งแล้วนั้น
ผมว่าต้องการตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับไปเลย
จากนี้ ไป ต้องฝืนอีกเท่าไหร แค่รู้ตอนนี้ฉันมีเธออยู่และฉันอบอุ่นใจ และหากวันนี้คือวันสุดท้าย ขอให้เป็นคืนวันที่ดีของเรา
สมมติว่าเราเอาแค่นี้นะครับเราก็ปรับ ตัวอีกฝั่งหนึ่ง
ที่ดีของเรา
โอเคครับเอาเท่านี้ ทีนี้เราได้เพลงเราต้องการแล้วทีนี้เราก็มาเลือกตัว มันจะมีให้เราเลือกครับ เอ็ม พี สาม หรือว่า iPhone แล้วก็เลือก ringtone แล้วก็ ตัดเลยครับ มันก็จะโหลดขึ้นแถบไฟล์อย่างนี้ปึ๊บอ่ามาแล้ว มันก็จะเป็นไอคอนให้เราดาวน์โหลด เราดาวน์โหลดปั๊บมันก็จะมาขึ้นมา ปึ๊บอ่า อันนี้เราก็ได้แล้ว เป็นไฟล์หนึ่งไฟล์ที่เรา โหลดมานะครับ ทีนี้มาดูที่ เปิดมาที่ตัวของ iTunes ครับผม อันนี้ผมเชื่อม iPhone มาแล้วครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการที่เราจะเอา เสียงเรียกเข้าของเราไปตั้งไว้ใน iTunes ก่อน คือเรามาที่มุมซ้ายครับ มันจะมีให้เราเลือก ให้เราเลือกไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ หน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกที่เสียงเรียกเข้า ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ติ๊กไป แล้วก็ตอบ ตกลง ปึ๊บ อ่า สวยที่หนึ่งทีนี้เราก็มาที่ตัว มุมมอง นะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่คำว่าแสดงแถบข้าง มันก็จะโชว์ไอคอนด้านข้างให้เราเห็นหมดเลยว่าตัวนี้คือส่วนของ iTunes นะครับ ตัวนี้คือส่วนของ iPhone ของผมเอง นะครับ แล้วก็วิธีที่จะเอา เพลงเข้ามาใน iTunes ก่อน ก็คือเข้าไปที่ไฟล์ที่เราโหลดเมื่อกี้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ให้คลิก นะครับ แล้วก็ลากค้างมาไว้ในที่ช่องของ เสียงเรียกเข้าของ iTunes ก่อน ปึ๊บ มันก็จะมาแล้วนี่ครับ เพลงนี้ อ่า ต่อไป จะทำยังไงให้เราไปอยู่ที่ iPhone เราก็เปิดตัวหน้าต่างของ iPhone ของเราครับ แล้วก็ไปที่คำว่า อืม เสียงเรียกเข้าครับผม แล้วเราก็เชื่อมต่อ เลือกที่คำว่าเสียงเรียกเข้าทั้งหมด นะครับ ถ้าเกิดเราเลือกเสียงข้างล่างนี้ ไอ้ตัวที่เราลงไว้มันก็จะหาย มันก็จะติดกับตัวใหม่ที่เราลงไว้แค่นั้นเอง นะครับ อ๋อ เราจะบอกอย่างหนึ่งก็คือว่า iPhone จะรองรับเสียงเรียกเข้าได้ สี่สิบ วินาทีเท่านั้นนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ อ่า ที่เลือกคำว่า อืม เสียงเรียกเข้าแล้ว ทีนี้เราก็มา ตัว เอ่อ เสียงเรียกเข้า แล้วนะครับ มาที่ iPhone ครับผม เลือก เรียกทั้งหมดนะครับ สมมติว่าเอาแค่อันเดียวเอาเพลงนี้ นะครับ เพลงฝืน อืม แล้วเราก็ ปรับใช้ครับผม ถ้าเราเลือกอย่างกรณีนี้ก็คือเพลงสองเพลงนี้ก็จะไม่หายนะครับ แต่ถ้าเราเลือก ไปด้วย อย่างนี้มันก็จะหายนะครับ แล้วก็ ปรับใช้ครับ แล้วก็ข้อมูลก็จะลิงก์ครับ ต้องรอสักครู่ครับผม เออ อืม อ่า ได้แล้วครับ มันกำลังโหลดอยู่ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย ทีนี้ อืม อย่างกรณีถ้าเกิดเราต้องการ เอาทั้งหมด เราต้องเลือกตัวนี้นะครับ มันก็จะทั้งหมด เสียงของเก่ามันก็จะกลับมาที่เดิม อันนี้ผมเลือกแค่เพลงเดียว เพลงที่เหลือสองเพลงก็จะหาย ทีนี้เราก็มาดูที่ iPhone ของเราครับ ไปที่เสียงเรียกเข้า ครับ มันก็จะมาแล้ว อยู่ในเสียงเรียกเข้า ลองฟังดูครับ
จากนี้ ไป ต้องฝืนอีกเท่าไหร แค่รู้ตอนนี้ฉันมีเธออยู่และฉันอบอุ่นใจ และหากวันนี้คือวันสุดท้าย ขอให้เป็นคืนวันที่ดีของเรา
นี่แหละครับ เราก็จะได้เสียงเข้าแล้ว ง่ายๆครับ ลองไปทำดู ดีกว่าไปเสียที่ร้านครับ พวกหน้าเลือด โอเคครับ ขอจบรีวิวแค่นี้ครับ